ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้ำหนักไม่ลดสักที ชั่งทีไรเหมือนขึ้นตลอด เพราะกินไม่หยุดแบบนี้ไง มันอร่อยจะไม่ให้กินได้ไงเนาะ ตามเบียร์มาคลิปนี้ก็มาของกินเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาร้านซาลาเปาตี๋แว่น ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านซาลาเปาที่อร่อยที่สุดแล้วในอำเภอแม่เมาะ เพราะนอกจากร้านนี้แล้วก็ไม่เคยเจอร้านอื่นเลย ราคาเขาก็ไม่แรงนะทุกคน ก็คือสามารถกินได้เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ควรบ่อยนะ เดี๋ยวตังค์หมด เอาจริงๆ นอกจากซาลาเปาแล้วนะคะ ร้านนี้น่ะเขายังมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคน ก็คือจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหลังเนาะ เบียร์ไม่ได้ถ่าย ไว้วันหน้าจะมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะคะ เหตุที่ได้มาร้านซาลาเปาตี๋แว่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เบียร์ก็มากินบะหมี่เกี๊ยวนั่นเอง ซึ่งร้านบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยก็อยู่ถัดไปอีกไม่ไกลเลยนะคะ กินเสร็จแล้วก็เลยขับเลยมาเลย ร้านนี้นะคะเขาก็จะอยู่แถวเวียงสวรรค์นะคะ ทุกคน ใครที่มาแม่เมาะนะก็แวะมากินได้นะคะ บอกเลยว่าแม่เมาะเนี่ยของกินเยอะแยะมากมายเลย คือแบบไม่รู้จะไปกินอะไรบ้าง เพราะว่ามันเยอะมากๆ ร้านที่เรามาทำคลิปให้ดูนะคะ ก็เป็นร้านแบบเด็ดๆ ที่อำเภอแม่เมาะเลยนะคะ เราก็จะไปสรรหาที่ร้านแบบอร่อยๆ นะคะ มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ ได้ดูเนาะ เผื่อใครนะคะได้มีโอกาสมาอยู่ที่แม่เมาะลำปางนะคะ ก็จะได้ตามรอยมากินตามเบียร์มาได้นะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่การกินแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นไส้ผักนะ อื้อหือ คือแบบอร่อยมาก ฉ่ำมาก คือแบบยัดเข้าไปได้ทั้งคำเลยอะ คือมันฟินเวอร์นะทุกคน มันเป็นแบบรสผักแล้วมันก็คือจะมีหวานๆ ผักอะ มันฉ่ำมาก คืออยากผอมนะ แต่เจอของอร่อยก็คือผอมไม่ลงแม่ คือแบบขอกินอีกสักชิ้นเถอะ ซื้อมาสองชิ้นขอจัดให้หมดเลยจ้ะนะคะ เป็นผักเหมือนกันนะทุกคน ก็คือแบบใส่บ้าบคำใหญ่ๆ เลยทุกคน ก็คือแบบ โอ๊ย ฟิน จะบอกว่าอร่อยมาก ขนาดพากย์ยังน้ำลายไหลนะทุกคน